สวัสดีครับ คนไทยเล่นพิคเคิลบอล เมื่อไม่นานมานี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมา Selkirk ได้มีการออกไม้รุ่นใหม่ล่าสุดออกมา ที่มีชื่อว่า AMPED Pro Air ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไม้รุ่นใหม่ และภาพรวมๆเกี่ยวกับไม้ของ Selkirk ให้ฟังครับ Selkirk เป็นผู้ผลิตไม้พิคเคิลบอลรายใหญ่เป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา ส่งขายไปทั่วโลก ที่ประเทศไทยเราก็มีผู้ที่ใช้ไม้พิคเคิลบอลของ Selkirk อยู่มากมายนะฮะ Selkirk แบ่งไม้พิคเคิลบอลออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไม้ในระดับผู้เริ่มต้นที่ใช้ชื่อว่า เอส แอล เค by Selkirk ซึ่งจะเป็นไม้ที่อยู่ในระดับราคาปานกลาง เป็นไม้ที่สำหรับผู้เล่นในระดับเริ่มต้นและระดับโปรบางท่านก็ยังใช้ไม้ เอส แอล เค อยู่ เอส แอล เค แตกต่างจาก Selkirk ทั่วไปยังไง เอส แอล เค มีรายการผลิตที่ในประเทศจีน ถัดจาก เอส แอล เค มาก็เป็น Selkirk ที่ขายใน selkirk ดอท คอม ไม้ของ Selkirk เป็นไม้ในเกรดที่พรีเมียมขึ้นมาหน่อย ดีขึ้นมาหน่อย ซึ่งก็มีหลากหลายหลายรุ่นหลายแบบให้เลือก บรรดาโปรชื่นชอบ บรรดาผู้เล่นทุกระดับชื่นชอบในไม้พิคเคิลบอลของ Selkirk ไม้ในตระกูลของ Selkirk ทั้งหมดผลิตในสหรัฐอเมริกา อีกสายการผลิตหนึ่งของ Selkirk อยู่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า selkirk labs ดอท คอม นะครับ Selkirk Lab คืออะไร เมื่อสักปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย Selkirk ได้เปิดหน่วยงานขึ้นมาเพื่อค้นคว้าวิจัยพัฒนาไม้พิคเคิลบอลใหม่ๆ นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ซึ่งก็สร้างไม้รุ่นใหม่มาเป็นไม้ที่ชื่อว่า Project Labs มีอยู่ประมาณ ห้าหก รุ่นนะครับ ผู้ที่จะซื้อจะต้องลงทะเบียนเข้ามาซื้อ แล้วก็ไม้ใน Project Lab มีราคาอยู่ประมาณที่ สองร้อยยี่สิบสอง และ สามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ ผู้ที่ซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะส่งความคิดเห็นเข้ามาเพื่อช่วยกันพัฒนาไม้รุ่นใหม่ของ Selkirk แล้ว Selkirk จะมีการส่ง gift card ไปให้เป็นการตอบแทนนะครับ ไม้ในตระกูล Project Lab มีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้าหก รุ่นอย่างที่ผมบอก ผมเองมีตัวอย่างให้ดูหนึ่งรุ่นที่ผมเป็นเจ้าของอยู่คือไม้ Project Lab ศูนย์ ศูนย์ สาม Lab สาม นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะ มันแตกต่างจากไม้ทั่วไปยังไง Project Lab Selkirk พัฒนาออกมาเพื่อต้องการความเห็นจากผู้ใช้และนำไปพัฒนา จะเห็นได้ว่า Selkirk Lab ที่ออกมาประมาณ ห้าหก รุ่น ได้มีการพัฒนาเป็นไม้ Selkirk ที่ใช้กันในปัจจุบัน และเป็นที่นิยมกันอย่างมากมาย เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูนะครับว่าไม้รุ่นไหนของ Selkirk Labs ได้พัฒนามาเป็นไม้รุ่นไหน ผมจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ Selkirk Project Labs ให้ฟังนั่นก็คือ Selkirk Lab ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จหลุดจากวงโคจรไป Selkirk Lab ศูนย์ศูนย์สอง ได้พัฒนามาเป็นไม้ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆ เช่นเดียวกันกับ Selkirk Lab ศูนย์ศูนย์สาม Lab ศูนย์ศูนย์สี่ ไม่มีโอกาสได้เกิดนะครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรที่หยุดการผลิตไป แล้วก็มี Lab ห้า กับ Lab หก ที่มีการพัฒนา เดี๋ยวผมจะย้อนให้ฟังอีกทีว่าพัฒนาเป็นไม้อะไร ในปัจจุบันไม้พิคเคิลบอลของ Selkirk รุ่นที่อยู่ในตลาดปัจจุบันนะครับ มีให้เห็นอยู่เด่นๆอยู่ สี่ รุ่น นั่นได้แก่ หนึ่ง Vanguard Power Air เป็นไม้ที่มีความสามารถในเรื่องของ Power Lux Control Air อันนี้นี่เด่นมากในเรื่องของ Control Vanguard Control นี่ก็เช่นเดียวกันเป็นไม้ Control แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของผิวหน้าที่เป็น raw carbon fiber และล่าสุดที่ผมให้ดูในตอนแรกนั่นก็คือ AMPED Pro Air โอเคครับ เรามาไล่ดูตั้งแต่ Vanguard Power Air Vanguard Power Air เป็นไม้ในตระกูล Power ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Power Air ไม้รุ่นนี้จะเห็นว่าเป็นไม้ที่บางมากๆ มีความหนาอยู่แค่ สิบสาม มิลนะฮะสำหรับคนที่สนใจศึกษาในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ส่วนต่างๆของไม้พิคเคิลบอลสามารถไปดูในลิงก์ที่ผมจะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนั้นผมอธิบายรายละเอียดไว้อย่างมากพอสมควร Power Air ได้รับการพัฒนามาจาก Project Lab ศูนย์ศูนย์สอง Project Lab ศูนย์ศูนย์สอง เป็นไม้ที่บรรดาโปรนิยมกันมาก และยิ่งเมื่อพัฒนามาเป็น Power Air ได้รับความนิยมอย่างล้นเหลือ และโดยเฉพาะเป็นความแปลกใหม่ที่ไม้พิคเคิลบอลมีรูอยู่ตรงนี้นะจุดประสงค์ของทางบริษัทเขาบอกว่าเป็น Aerodynamic ช่วยให้ลดแรงเสียดทาน Power Air เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการตีลูกในระยะไกลที่ต้องการความรุนแรง ผู้ที่เล่นประเภทเดี่ยว ที่ต้องการตีลูกให้พุ่งให้คู่ต่อสู้รับยากๆนะฮะ Power Air ก็จะเด่นในจุดนั้น ผู้ที่เล่นเทนนิสมาก่อน แล้วต้องการจะตีลูกให้รุนแรงก็จะชอบที่จะใช้ Power Air ถัดมาเป็นไม้ในลักษณะเดียวกันกับ Power Air คือออกแบบมาคล้ายๆกัน เป็นไม้ที่ไม่มี Edge Guard ทั้ง Power Air และ Lux เป็นไม้ที่เรียกว่า Edgeless Lux Control มีความหนามากเป็นพิเศษ มีความหนาถึง ยี่สิบ มิล เมื่อเทียบกันกับ Power Air จะเห็นได้ชัดว่า มีความหนาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สิบสาม กับ ยี่สิบ ไม้ที่มีความหนามากเนี่ย ก็จะมีการ control ลูกได้ดีกว่า เหตุผลก็คือลูกจะตกกระทบไม้และมีเวลาอยู่กับไม้ให้เราได้ทำการปรับเปลี่ยนทิศทางของมันได้ Lux จึงเป็นไม้ที่เป็นที่นิยมกันมากในหมู่ของผู้ที่ต้องการในเรื่องการ control การควบคุมทิศทาง Lux เป็นไม้ control ที่ได้รับการพัฒนามาจาก Lab ศูนย์ศูนย์สาม Lab สาม เมื่อมีผู้นำเสนอความคิดเห็นต่างๆนานาเข้าไป Selkirk ก็ได้พัฒนาออกมาเป็น Lux นี่เองนะครับ ถัดจาก Lux ไม้รุ่นต่อไปก็จะเป็นไม้ที่ชื่อว่า Vanguard Control Vanguard Control ต่างจาก Lux ยังไงนะครับ Lux ก็ Control Control อย่างมากเลย มีความหนา ยี่สิบ มิล Vanguard Control มีความหนา สิบหก มิล แตกต่างกันจุดหลักๆ นั่นก็คือที่ผิวหน้าของ Vanguard Control เป็น Raw Carbon Fiber มี texture ที่ไม่เหมือนกันกับ Power Air ไม่เหมือนกันกับ Lux ได้รับการพัฒนามาจาก Lab ศูนย์ศูนย์หก นะซึ่ง Lab เอ่อ Lab หก ก็เป็นไม้พิคเคิลบอลที่ใช้ Raw Carbon Fiber เหมือนกัน แล้วมาน้องสุดท้องนั่นก็ได้แก่ AMPED Pro Air Amp นะครับ มีหลายๆคนออกเสียงเพี้ยนไปนิดหน่อย มันคือ Amp ถ้าจะออกเสียงให้ชัดๆ แบบเจ้าของภาษาก็จะมีเสียงทอถอถุงสระอึ Amp บางคนอ่านออกเสียงเป็น Amped ไม่ใช่นะครับ Amp AMPED Pro Air ออกมาสองรูปร่างด้วยกัน นั่นก็ได้แก่ Epic และ Invicta จะสังเกตว่าสองรุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันที่ตัว Epic สีฟ้าที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นไม้ที่มีลักษณะกว้างเตี้ย ในขณะที่ Invicta เป็นไม้ที่มีความแคบและก็สูง ส่วนด้ามนั้นเท่ากัน ความยาวของด้ามเท่ากัน จะไปต่างกันที่บริเวณ พื้นผิวหน้าไม้นะครับ AMP เป็นไม้ที่มีความหนา สิบหก มิล พื้นผิวของ AMP เป็นไฟเบอร์กลาสที่เรียกว่า Fiber Flex มีความแข็งแรง มีความทนทาน และมีการตีลูกที่พุ่ง เมื่อมารวมกันเข้ากับคอขนาด สิบหก มิล ทำให้ AMP เป็นไม้ที่มีความสามารถทั้งด้านตีลูกพุ่งคือ power และในการ control ทิศทาง เป็นไม้ที่รวม power และ control ซึ่งก็จะเรียกว่า all court AMP เป็นไม้ที่ออกมา สอง รูปทรง แต่ละรูปทรงมี ห้า สีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ สาม พี่น้อง ผมผมให้ดู สี่ รุ่น มีรุ่นนี้แทรกเข้ามา แต่ว่าตอนนี้จะนำเอา สาม รุ่นมาเปรียบเทียบให้ดู นั่นก็ได้แก่ Power Air Lux นะแล้วก็ Amp ถ้าจะเปรียบเทียบความหนาแล้วเนี่ย จะต้องเอา Amp มาอยู่ตรงกลาง เพราะว่า Power Air สิบสาม มิล Amp สิบหก มิล และ Lux ยี่สิบ มิล ในส่วนของ Lux พื้นผิวเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ AMP เป็นไฟเบอร์กลาส Power Air เป็นไฮบริด คือรวมทั้งไฟเบอร์กลาสและคาร์บอนไฟเบอร์เข้าด้วยกัน สรุปว่าไม้ Power Air เก่งมากในเรื่องของการตีลูก Power ถ้าใครที่สนใจการตีลูกประเภทพุ่งๆ ชอบเล่นซิงเกิล เป็นนักเทนนิสที่ชอบตีลูกพุ่งจากแดนหลังขึ้นมา ทดลอง Power Air นะครับ คนที่ชอบทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็น Power และ Control ทดลอง Amp ดูนะครับ อันนี้เป็น Fiberglass ซึ่งก็จะทำให้เราสนุกในการเล่นมากขึ้น ส่วนตัวแล้วผมเคยเล่น Power Air ก็รู้สึกว่ามัน control ยากนิดหน่อย การตีลูกรุนแรงสนุก แต่ว่าการ control จะลำบาก พอมาเจอ Amp นี่สนุกขึ้น และคนที่ชอบ control ชอบควบคุมทิศทางโยกซ้ายโยกขวาต้องนี้เลยนะครับ ในเรื่องของการ control เป็นอันดับต้นๆของไม้พิคเคิลบอลทั้งหลายที่ออกมาในยุคปัจจุบันเนี่ย Lux Control ถือว่าเป็นไม้ที่สุดยอด และท้ายที่สุด Raw Carbon Fiber ไม้ที่ให้ความสนุกในเรื่องของการ control และก็การ spin ลูก การปั่นลูกที่หาตัวจับยากก็ต้องเป็น Vanguard Control และนั่นคือ ภาพรวมๆของไม้พิคเคิลบอลทั้งหมดของ Selkirk ที่ มีใน ปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ใดที่สนใจไม้ในตระกูล เอส แอล เค ในตระกูล Selkirk หรือ Selkirk Lab ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เอส แอล เค หรือจะเป็น selkirk dot com selkirk labs dot com ถ้ามีข้อสงสัย มีคำถาม หรือข้อเสนอแนะใดๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วมาคุยกัน ต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ